วันนี้นะคะชมพูมาพร้อมกับ Smartphone นะคะแบรนด์ Tecno ซึ่งก็ออกตัวมาเป็นตัวซีรีส์ใหม่นะคะ นั่นก็คือตัว Camon นั่นเอง ตัวนี้ก็ต้องบอกว่าเขาก็เน้นในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของตัวกล้องมาอีกหนึ่งระดับนะคะ ต้องบอกว่าถ่ายรูปเพลินๆในงบราคาที่ไม่เกิน 5,000 บาท พร้อมกับใครที่ pre-order นะคะ เข้ามาตั้งแต่วันนี้หรือก่อนวันที่ 25 ธันวาคมนี้ ก็มีโปรโมชั่นสุดพิเศษมาให้ก่อนวันคริสต์มาสด้วยนั่นเองค่ะ กับแบรนด์ Tecno โอเค ก่อนที่เรานะคะจะไปดูในเรื่องของตัวแพ็กเกจราคาโปรโมชั่นอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนิดนึงแล้วกันเนาะว่าในตัว Tecno Camon ตัวนี้นะคะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ตัวกล่องค่ะดีไซน์นะสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งตัวรุ่นที่ชมพูได้มานะคะ จะเป็นตัว RAM 6 นะคะ ROM 128 GB ซึ่งสีเนี่ยก็มีมาให้เลือกนะคะ ทั้งหมด 3 สีด้วยกันเดี๋ยวเราไปดูในกล่องนะคะ แล้วก็พูดถึงตัวสีกันอีกทีหนึ่งนี่ keyword หลักๆนะคะในรุ่นนี้มีในเรื่องของตัว warranty นะคะ คือตัวประกันเนี่ย 12 บวก 1 ก็คือได้รับประกันไป 13 เดือนนั่นเอง จุดเด่นหลักๆ ก็คือจะเน้นในเรื่องของตัว Quad Camera นะคะ ก็คือตัวกล้องเนี่ยให้มาอยู่นะคะ ตอนนี้อยู่ที่ 48 ล้านพิกเซลนะคะ เป็น Ultra Quad Camera พร้อมกับตัวโหมดที่สามารถถ่ายรูปกลางคืนได้ ซึ่งตัวนี้ต้องบอกว่าเขาไปพัฒนามาค่อนข้างเยอะ นี่ค่ะนี่ TAIVOS นะคะ ซึ่งชมพูไม่แน่ใจว่าเขาให้อ่านตัวอักษรแบบนี้ถ้าอ่านผิดอะไรก็ขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็มีโหมดนะคะเป็น Super Video Mode ซึ่งอันนี้เกริ่นไว้ก่อนเลยว่าสามารถถ่ายวิดีโอได้อยู่ที่ 2K ไม่ถึง 4K นะคะ แต่ว่าได้ 2K นี่ก็เอาเรื่องเอาราวอยู่นะคะ พร้อมกับตัวชิปเซ็ตค่ะ ก็เป็นตัว MediaTek Helio G70 พร้อมกับตัวหน้าจอที่บอกเลยว่า 6.8 โอ้โห ให้มาจอใหญ่มากนะคะ กับแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์แล้วก็รองรับชาร์จเร็ว 18 วัตต์อ่ะโอเค ไปเปิดกล่องกันเลยค่ะ ซื้อดือว้าวโอ้ เปิดออกมาทุกคน สิ่งที่เราเจอนี่เลยค่ะ ใครรู้จักสโมสรฟุตบอลทีมนี้บ้างคะ ซึ่งในตัวของเทคโนเองเนี่ยเขาก็มีพันธมิตรนะคะ ร่วมกันกับสโมสรฟุตบอลระดับโลกเลยนะทุกคนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะ หรือว่าแมนซิตี้นั่นเองนะทุกคน ตัวนี้นะคะชมพูต้องขอบอกก่อนว่าแอบเปิดเครื่องมาให้เรียบร้อยแล้วนะทุกคน อุปกรณ์ที่เขามีมาให้ใน set box นี้นะคะ ก็จะมีเป็นอะแดปเตอร์มีใบตัวบาร์โค้ดนะคะ ที่เป็นเลข IMEI พร้อมกับตัวเคสใสค่ะ กับคู่มือที่มีมาให้แล้วก็วาไรตี้นะคะ 12 บวก 1 พร้อมกับคู่มือถ้าเกิดใครกลัวว่าจะใช้งานไม่ได้ใช้งานไม่เข้าใจนะคะ ก็สามารถไปดูในคู่มือนี้ได้ ก็จะมีฟิล์มติดมาให้แล้วบนหน้าจอของเรานั่นเองเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีอะลองใส่เคสกันหน่อยแล้วกันนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง เคสใส่ง่ายมากนะคะ แต่เคสตัวนี้จะเป็นเคสซิลิโคนนิ่มนะคะ ในเรื่องของการปิดขอบเนี่ยปิดได้ค่อนข้างดีเลย แล้วก็ใครที่มีความกังวลนะคะ ว่ากลัวว่าจะฝุ่นเข้า ทั้งตัวรูหูฟัง 3.5 หรือว่าตัว port เนี่ยก็มีจุกมาปิดให้แบบนี้ ส่วนโมดูลกล้องนะคะ ตัวขอบของยางซิลิโคนเนี่ยก็ปิดโมดูลกล้องทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราวางเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันจะมีขอบพลาสติกที่ขึ้นมานิดนึง ก็จะช่วยกันในเรื่องของตัวโมดูลกล้องที่จะสัมผัสกับพื้นผิวที่เราวางไม่ว่าจะเป็นโต๊ะหรือส่วนไหนๆก็แล้วแต่นะคะ อันนี้ก็ safe ได้ในระดับหนึ่งอะแดปเตอร์นะคะที่มีมาให้ในกล่องเนี่ยถึงแม้ว่าตัวรุ่นนี้นะคะจะรองรับเป็นชาร์จเร็ว 18 วัตต์ แต่ว่าอะแดปเตอร์ที่เขามีมาให้นะคะ รู้สึกว่าจะเป็น 5 โวลต์ 2 แอมป์ซึ่งก็เป็นแบบ 5 โวลต์ 2 แอมป์จริง ๆ ด้วยนะคะ ไม่ได้มีเป็นตัวชาร์จเร็วมาให้ ซึ่งเราสามารถที่จะซื้อแยกได้นะคะ ใครที่มีอะแดปเตอร์ชาร์จเร็วอยู่แล้วก็เอามาชาร์จได้เพราะเขารองรับอยู่ที่ 18 วัตต์นั่นเองค่ะ สายชาร์จนี่ค่ะเป็นแบบไมโครนะคะ ไม่ได้เป็นแบบ Type C นะทุกคน USB เป็นแบบไมโครนะคะอ่ะเข็มจิ้มซิมนะคะ อยู่ตรงนี้ มีรูหูฟัง 3.5 แหละ และเขาก็ให้หูฟังมาให้ด้วยทุกคน โอ้ดีนะคะ เป็นแบบ earbud แบบนี้นะคะ ซึ่งก็ปกติจะมีเป็นรูหูฟังตรงนี้ใช่ไหมคะ แต่นี่เขาก็จะมีลำโพงที่ออกกระจายเสียงออกด้านนี้เนาะ สิ่งที่เขามีมาให้นะคะ ก็มีมาให้ครบๆนะ อ่ะโอเค ตัวเครื่องนะคะ ในรุ่นนี้มีมาทั้งหมด 3 สี อย่างสีที่ชมพูถืออยู่นะคะ นั่นก็คือสี Cloud White ก็คือสีขาวหรือใครอยากได้เป็นแบบตัว glossy glossy ดำแววๆ สวยๆหรูๆหราๆก็จะมีเป็นตัว Mystic Gray นะคะ อีกหนึ่งสีก็จะเป็นในส่วนของตัวที่เป็นสีน้ำเงินนะคะอ่ะโอเค สีมีหมด 3 สีนะคะ ราคาถ้าเกิดคุณ pre-order เข้ามานะคะ ตั้งแต่วันนี้ก่อนวันที่ 25 ธันวาคมนี้นะคะ สิ่งที่คุณจะได้กลับไปนั่นก็คือของแถมค่ะ แถมเป็นลำโพงตั้งโต๊ะนะคะ ราคา 4,199 บาทค่ะ กับ Tecno Camon 16 ซึ่งถ้าเกิดว่าใครนะคะ pre-order เข้ามาไม่ทันในช่วง 2 วันนี้แล้วก็นะคะ ราคาเนี่ยก็จะปรับเป็นราคาปกตินะคะ 4,999 บาท ตั้งแต่วันที่ 25 ธันวาคมนี้เป็นต้นไป วางจำหน่ายทั่วกันทั่วประเทศ หรือจะจัดซื้อนะคะกับตัวแทนจำหน่าย Tecno Mobile ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ อ่ะโอเค ทีนี้เรามาดูในเรื่องของตัวดีไซน์บ้างดีกว่าในรอบนี้นะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยเขาก็จะเน้นมาในเรื่องของตัวกล้องที่ค่อนข้างมีความโดดเด่นมากเลยทีเดียวนะคะตัวกล้องเนี่ยมาเป็นตัว Quad Camera นะคะ ซึ่งในเรื่องของตัวดีไซน์เนี่ยก็ทำออกมาสวยเก๋ได้แปลกตาอยู่เหมือนกันเนาะพร้อมกับตัวไฟแฟลชนะคะที่มาแบบจัดเต็ม เพราะว่าต้องเล่าลือแบบนี้ก่อนทุกคนคือทางเทคโนเนี่ยเขาได้ไปคว้ารางวัลมาด้วยนะคะกับ CVPR 2020 CLIP เขาไปคว้ารางวัลนะคะ โดยการที่เขาให้ทางทีมเนี่ยก็คือ R&D นะคะ ไปเข้าร่วมการถ่ายภาพคนสีผิวนะคะ แล้วก็ได้รับรางวัลมาในปี 2020 นี้เลย คือการันตีเลยว่าตัวกล้องเนี่ยสวยงามนะคะ แล้วก็รวมถึงในเรื่องของตัวระบบที่เขาพัฒนาเป็น TAIVOS เป็นในเรื่องของการทดลองการถ่ายรูปในส่วนของเลนส์ต่างๆเนี่ยให้มาอย่างครบครัน คือในรอบนี้ใครที่มีbudget ราคาเบาๆ สบายกระเป๋า แล้วอยากได้ Smartphone ที่ถ่ายรูปแบบเลิศๆ ในราคาที่เข้าถึงได้ง่ายเนี่ย ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เก็บไว้พิจารณาได้เลยนะคะ โอเค มาพร้อมกับตัวสแกนนิ้วนะคะ ด้านหลังแล้วก็มี Face นะคะ ID ให้นี่ดีไซน์นะคะ เป็นสีเรียบแบบนี้เลยนะคะ เป็นพลาสติกนะคะ เขียน Tecno แล้วก็ Camon แบบนี้เลยนะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะ ในส่วนของตัวหน้าจอตัวนี้นะคะ หน้าจอเนี่ยขนาดค่อนข้างใหญ่พอดีพอไม้มือเลย เพราะว่าขนาดตัวหน้าจอนะคะ เป็นหน้าจอขนาดอยู่ที่ 6.8 นิ้ว ความละเอียด HD Plus นะคะ หรือว่าความละเอียดเนี่ยเป็น1,000 นะคะ 640คูณ720 พิกเซลนะคะ ก็คืออยู่ประมาณ HD HD Plus นะคะ ส่วนตัวนี้มาพร้อมกับตัวจอนะคะที่เป็น dot in display ก็คือจะมีเป็นตัวเจาะรูกล้องตรงนี้แหละ แต่เขาเรียก dot in นะคะใน Tecno ซึ่งให้ความละเอียดของตัวกล้องหน้านะคะ อยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะโดยรวมเนี่ยของสีสันของตัวหน้าจอก็ถือว่าค่อนข้างสดพอสมควร และตัวเครื่องเนี่ยนะคะ ตัวความบางของเครื่องนะคะ หรือความหนาเนี่ยอยู่ที่ 9.2 มิลลิเมตรนะคะ ด้านบนนะคะมาเป็นลำโพงแบบนี้ ซึ่งอันนี้ชมพูยังไม่ได้test นะว่าเป็นลำโพงเดี่ยวหรือลำโพงคู่ เดี๋ยวเราลองมาเปิดเสียงกันไปพร้อมๆกัน มีรูหูฟัง 3.5 มาให้ มีพอร์ตนะคะที่เป็นพอร์ตแบบ micro USB นะคะ พร้อมกับตัวลำโพง ทีนี้เรามาดูในเรื่องของใส่ซิมนิดหนึ่ง ใส่ได้ 2 ซิมนะคะ เป็นแบบ triple slot สามารถเพิ่ม micro SD card ได้นะคะ คือเป็นซิม 4G นะคะ ทุกคนราคานี้ยังคงไม่ใช่ 5G เนาะโอเคปะสามารถเพิ่ม micro SD card นะคะ สูงสุดอยู่ที่ 256 กิกค่ะ ส่วนด้านข้างนะคะก็เป็นปุ่มนะคะ เพิ่มลดเสียงแล้วก็ปุ่มเปิดปิดเครื่อง ด้านบนก็โล่งๆเรียบๆแบบนี้ไม่มีอะไรเลย ติดในเรื่องของตัวลำโพงนิดนึงทุกคนอ่ะเราเข้ามาดูฟังเสียงกันหน่อยแล้วกันนะคะ ว่าลำโพงเนี่ยเข้ามาเป็นลำโพงคู่ หรือว่าให้มาเป็นลำโพงเดี่ยวชมพูขอฟังนิดนึง
คิดว่าพี่เจอ่ะ
ตอนนี้ชื่อในใจมีอยู่กี่ชื่อครับ
อ่ะทุกคนชมพูได้คำตอบแล้วนะคะ ในเรื่องของตัวลำโพงนะคะลำโพงตัวนี้ให้มาเป็นลำโพงเดี่ยวนะคะ ไม่ใช่ลำโพงคู่เสียงจะออกตรงนี้นะคะอ่ะโอเค เดี๋ยวเราลองมาฟังเพลงกันหน่อยแล้วกันเนาะเพลงอะไรดีทุกคนอยากฟังเพลงอะไร อ่ะเสียงนะคะก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวในเรื่องของการ test เนี่ยเราจะไปทำการ test อีกที ทีนี้มาถึงนะคะเรื่องราวสำคัญแล้วล่ะทุกคนเราซื้อ Smartphone สักเครื่องหนึ่งก็อยากรู้ในเรื่องของตัวสเปคใช่ไหมคะสเปคตัวนี้ค่ะใครเป็นสายคอเกมเล่นได้แน่นอนเพราะว่าเขามาเป็น MediaTek Helio นะคะ G70 นะคะทุกคนก็สามารถที่จะเล่นเกมได้นั่นเองนะทุกคนอ่ะโอเคนี่นะคะมาพร้อมกับ HiOS เวอร์ชัน7นะคะ RAM 6 GB Storage นะคะอยู่ที่128 GB นี่ทุกคนนะคะเขาก็แจ้งรายละเอียดมาให้ชัดเจนนี่เห็นไหมคะ Helio G70 แบตเตอรี่นะคะอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์อย่างที่บอกว่ามีรองรับชาร์จเร็วมาให้ 18 วัตต์ แต่อะแดปเตอร์ที่มีมาให้ในกล่องเป็น 10 วัตต์นะคะ Based on Android 10 ตามนี้เลยนะคะทุกคนนะคะ HiOS นะคะเวอร์ชัน7 ล่าสุด ทีนี้หน้า UI ของเขานะคะก็มีการปรับแต่ง UI เนี่ยออกมาได้มีความละมุนขึ้น มีความสวยงามขึ้น แล้วก็น่าใช้งานมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวแอปพลิเคชันที่มีมาให้ในเครื่องเนี่ยก็คือตามที่เห็นนี้เลยนะคะชมพูไม่ได้โหลดอะไรเพิ่มเติมเลย ทีนี้เรามาดูกันหน่อยแล้วกันเนาะว่าหน่วยความจำ128 กิกเนี่ยที่เขามีมาให้แล้วก็จากตัวเดิมที่มีมาให้อยู่เนี่ยมันใช้ไปแล้วเท่าไหร่นะคะใช้งานได้เนี่ยก็จะอยู่ที่114 กิกะไบต์นะคะตัวแรมใช้งานได้อยู่ที่ 4.10 กิกะไบต์ค่ะตัวแรมนะคะแรม 6 ROM 128 ผ่านไปเรียบร้อย ทีนี้ค่ะในตัว Tecno นะคะ Camon 16 เนี่ยเขาจะเน้นประสิทธิภาพในเรื่องของตัวกล้องค่อนข้างมาก เรามาดูในเรื่องของตัวกล้องกันดีกว่านะคะ ตัวกล้องตัวแรกนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของตัวเลนส์ความชัดลึกนะคะ ชัดตื้นเนี่ยอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลนะคะ f stop นะคะอยู่ที่ 2.4 ส่วนเลนส์ตัวที่ 2 นะคะตรงนี้ด้านล่างนี่นั่นก็คือเลนส์ macro ความละเอียดที่ 2 ล้านพิกเซลนะคะ f stop 2.4 เช่นเดียวกัน แล้วก็เลนส์ตรงกลางนะคะ ก็จะเป็นตัวเลนส์หลักที่จะเป็นตัว Ultra Clear นะคะ ความละเอียดที่ 48 ล้านพิกเซล f stop 1.79 นะคะ และก็เลนส์ตัวสุดท้ายตรงนี้นะคะ นั่นก็คือเลนส์ AI ที่ช่วยปรับนะคะ ในเรื่องของตัวสีสันความคมของตัวรูปต่างๆเนี่ยก็อยู่ที่ f 3.5 ค่ะ สุดท้ายตัวนี้นะคะนั่นก็คือไฟแฟลชก็มีไฟแฟลชมาให้ถึง 5 ดวงด้วยกันที่จะช่วยในเรื่องของการปรับสภาวะในการถ่ายรูปในที่แสงน้อยนั่นเองค่ะ ตัวกล้องหน้านะคะ ก็บอกไปแล้วเนาะว่าความละเอียดอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซล ทีนี้เรามาดูในเรื่องของตัวระยะเลนส์กันนิดนึงนะคะ มันก็จะมีในส่วนของตัวฟังก์ชันนะคะ รูปแบบเป็นแบบนี้เนาะมีเป็นวิดีโอสั้นวิดีโอ AI Cam AI Cam เนี่ยก็คือจะปรับเป็น HDRA แบบนี้ให้ หรือเราจะถ่ายที่ความละเอียดนะคะอยู่ที่ 48 ล้านก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อัตราส่วนต่างๆ เราสามารถเลือกได้ แล้วก็ฟิลเตอร์เนี่ยก็มีมาให้เราเลือกด้วยนะทุกคน ว้าวดีจัง คือแบรนด์เทคโนเขาก็พัฒนาไปค่อนข้างเยอะนะทุกคนเอาดูดีๆนะโอเคซึ่งถ้าเกิดว่าเราปรับนะคะเดี๋ยวปรับสีมาเป็นปกติก่อนแล้วกันนะคะโทนสีต้นฉบับเนาะก็เวลาที่เราถ่ายเนี่ยเดี๋ยวเอาน้องเข้ามาหน่อยนิดนึงแล้วกันนะคะน้องต้นคริสต์มาสก็ได้อะเขาก็สามารถที่จะปรับนะคะระยะได้เนี่ยระยะเลนส์มาด้านนี้หมุนมาเรียบร้อยแล้วนะคะระยะเลนส์ปกตินะคะใช้ตัวเลนส์หลักหรือจะซูมเข้าไปเป็นแบบ2เท่าตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันซึ่งมันก็ค่อนข้างดีอยู่นะทุกคนเดี๋ยวลองถ่ายในระยะนี้นะคะนี่เห็นไหมทุกคนมันจะมีบอกด้านบนแบบนี้นะคะว่าเป็นรูปธรรมชาติรูปต้นไม้นี่พืชเห็นไหมจะมี AI บอกเราด้านบนจอเห็นไหมคะว่าจะเป็นพืชโอ้อันนี้ก็คือพัฒนาเรื่องของตัวกล้องนะคะโอเคเดี๋ยวเราลองถ่ายดูภาพที่ได้ออกมานะคะ โว้ก็ถือว่าคมอยู่นะทุกคนได้อยู่นะคะโอเคนะโดยรวมทีนี้เรามาดูการปรับระยะกันต่อนะคะก็สามารถที่จะปรับเป็นคูณ2แบบนี้ได้นะคะซึ่งตัวนี้เขามีเป็นแบบ hybrid zoom ซึ่งสามารถซูมนะคะสูงสุดได้ถึง10เท่าเลยทีเดียวอ่ะเดี๋ยววางแบบนี้เดี๋ยวมองไม่เห็นนะคะ10เท่านะคะทุกคนในชมพูซูมในระยะ2เท่าแล้วก็จับโฟกัสเขานิดนึงนะเดี๋ยวลองถ่ายดู แล้วก็นะคะซูมในระยะ5เท่าดูซิ5เท่าเป็นอย่างไรก็ต้องใช้ manual นิดนึงนะคะอ่ะ5เท่านะคะโฟกัสมาตรงนี้ซิ อ่ะโอเค ในระยะ10เท่าสูงสุด10เท่านะคะเป็นแบบ hybrid zoom โฟกัสหน่อย โอเคก็นะคะก็สามารถที่จะไปใช้ซูมได้ใน rate ราคานี้นะคะนี่ก็ในระยะ2เท่า ในระยะ5เท่าแล้วก็ในระยะ10เท่านะคะแล้วก็มี macro ด้วยอย่างที่บอกว่าสามารถถ่ายในระยะใกล้ๆได้ซึ่งถ้าเราจะถ่าย macro ทำยังไงล่ะมีโหมด macro ให้หรือเปล่ามีโหมด beauty นะคะมีโหมดเบลอมีโหมดประสิทธิภาพนะคะในการถ่ายที่มืดอันนี้น่าจะเป็นตัว Ultra Vision นะคะมี macro อ๋อนี่ทุกคนถ้าเราต้องการที่จะถ่าย macro นะคะเราก็แค่นี่ค่ะ กดตรงนี้นี่ก็จะเป็นการถ่ายในระยะนะคะใกล้ๆให้ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวชมพูจะลองโอ้ทุกคนไม่น่าเชื่อ macro จะทำได้ดีนี่ชมพูลองถ่าย macro มาให้ดูนะคะโอ้เอาเรื่องทุกคนสมควรแล้วนะคะที่ได้รับรางวัลนะคะกล้องก็โดยประมาณนี้นะคะอ่ะโอเค นอกเหนือจากนี้เขามีอะไรที่โดดเด่นอีกก็คือในเรื่องของตัวงานวิดีโอนั่นเองนะคะซึ่งวิดีโอเนี่ยถ้าดูดีๆนะคะเห็นไหมขึ้นเป็น 2K แบบนี้นะคะก็คือสามารถที่จะถ่ายได้นะคะความละเอียดที่ 2K 1080p แล้วก็ 720p นั่นเองค่ะส่วนถ้าเกิดกลับมาที่กล้องหน้านะทุกคนคือเขาก็จะมีความ beauty มาให้เราอะนะคะเพราะว่าอันนี้เขาก็ได้ไปทำการ test กับคนผิวสีมาเช่นเดียวกันเนาะมีความเกลี่ยมีความละมุนอ่ะหนึ่งแชะจัดมาแล้วทุกคนนี่คือชมพูจะบอกว่าชมพูเนี่ยค่อนข้างโทรมมากๆนะคะแล้วไม่สบายแต่ความ beauty ของเขาเนี่ยถือว่าได้ดีเลยนะโอเคส่วนกล้องหน้านะคะก็สามารถที่จะถ่ายวิดีโอนะคะก็ได้อยู่ที่ 2K เช่นเดียวกันแต่ถ้าเกิดว่าคุณนะคะต้องการที่จะปรับเนาะในส่วนของตัว beauty เนี่ยคุณจะได้แค่ 720p นะคะ โอเคค่ะ นี่ก็คือนะคะ โดยรวมทั้งหมดนะของทาง Tecno Camon 16 นะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าใครที่อยากได้ Smartphone ในราคาเบาๆนะคะ ไม่เกิน 5,000 บาท ถ้าคุณ pre-order เข้ามานะคะ ตั้งแต่วันนี้ก่อนวันที่ 25 นี้นะคะ คุณก็จะได้ในราคา 4,199 บาท ในรุ่นนะคะที่เป็นตัว RAM 6 นะคะ ROM 128 กิกกล้องนะคะ เป็นกล้อง 4 ตัวแบบนี้นะคะ ความละเอียด 48 ล้านพิกเซล ในเรื่องของการถ่ายรูปเนี่ยบอกเลยว่าสวยงามจริงๆ มีโหมดทั้ง HDR Eye Focus นะคะ หรือว่าในส่วนของตัว Wide นะคะ UV Super Night ซึ่งทั้งหมดนี้เดี๋ยวเราจะไปทำการทดสอบทดลองให้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาลองดูกันในรีวิวสยามโฟนกันอีกครั้งหนึ่ง มีนะคะ สแกนลายนิ้วมือด้านหลังพร้อมกับ Face ID ด้านหน้าได้ให้มาจอใหญ่แบตอึดนะคะ เพราะว่าให้แบตมาถึง 5,000 มิลลิแอมแล้วก็มีชาร์จรองรับชาร์จเร็ว 18 วัตต์ กล้องหน้าความละเอียด 16 ล้านพิกเซลนะคะ ใครที่เอาไปใช้เล่นเกมเล่นได้แน่นอนนะคะ เพราะว่าวันนี้เรา unbox เปิดกล่องก็จะไม่ได้ test อะไรเยอะแยะนะคะ ใครที่สั่งซื้อนะคะจะวางจำหน่าย พร้อมกันทั่วประเทศนะคะ อยู่ที่ 4,999 บาทในวันที่ 25 ธันวาคมนี้นะคะ ต้อนรับคริสต์มาสนั่นเองค่ะ ใครอยากได้ราคาถูกพร้อมของแถมก็รีบเข้าไปจอง มีเวลาอีก 2 วันนะคะ วันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้อีก 1 วัน เพราะวันที่ 25 จะเป็นราคาเต็มแล้วนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวไปแล้วล่ะค่ะ บ๊ายบาย ช่วงนี้โควิดเข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วย รวมทั้งตัวเองด้วยนะคะ ป่วยบ่อยเหลือเกิน ไปแล้วล่ะค่ะ บ๊ายบาย